Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. It's Young Khalifa, man, man, man. It's Young Khalifa, man, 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 man. Taylor Gang or die. I see you staring, staring. I'm at the bar. You tired of them lanes, you wanna be with a star. I got a place of
ท่านผู้ชมครับในช่วง เอ็กซ์ โอ Society สัปดาห์นี้นะครับเราพาทุกคนไปดูอู่เรียกว่าอู่รถเทอร์โบมาก็เยอะแล้วนะครับ V-tec ก็มีนิดๆหน่อยๆปลาปลายเอาเป็นว่าแฟนคลับใน เอ็กซ์ โอ Autosport นะครับใน Facebook ก็ดีบอกว่าอยากไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ V-tec ให้มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งแน่นอนสัปดาห์นี้โก้ก็เลยพามาอยู่ที่อู่อู่หนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นอู่ที่ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญทางด้าน Honda โดยเฉพาะเรียกได้ว่าคนที่อยู่ในวงการ Honda ต้องรู้จักอู่นี้ครับซึ่งผมบอกชื่อไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นไอว่าเจอเจ้าของอู่เลยดีกว่าครับอยู่ข้างผมแล้วครับพี่แอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออู่เต็มๆชื่ออู่ว่า
V-tec by Amm ครับ
V-tec by Amm ตรงตรงตัว
ใช่ครับ
V-tec Honda อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ทำอย่างอื่นเลย
อ่า จริงๆแล้วก็ service ให้คนอื่น หรือว่าคนที่รู้จักมากกว่า ถ้าจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับนะฮะ
อืม อ่าคือต้องเป็นเพื่อนๆกันแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น
ใช่ครับ
Honda
คือเป็น Honda
อู่นี้เปิดมากี่ปีแล้วพี่
สามปีครับ
สามปีแล้ว
ใช่ครับ
ก็ Honda ล้วนๆมันเป็นคำถามที่ทุกคนเวลาไปไหนชอบถามกันอู่รถซิ่งเวลาวัยรุ่นเจอหรือคนธรรมดาเจอจะบอกว่าไม่เข้าหรอก
ก็ Honda เริ่มต้นตั้งแต่ Honda เลย ครับ ครับ
อู่ที่ทำไมรถซิ่งรถบ้านทำไหมที่เนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราทำทุกอย่าง รถบ้าน
อืม อืม
รถแข่ง circuit
ครับ
แล้วก็รวมถึง drag นะครับ
เหมาหมด
เหมาหมดฮะ
จิมข้างต้องจิมข้างหน้าก็รวมอยู่ใน circuit เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ตรงนี้ง่ายๆชัดเจน
ใช่ครับ
สามปีที่ผ่านมาครับ V-tec พี่แอมไปหลงไหลอะไรใน Honda ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองอะเติบโตมากับ Honda รถคันแรกของผมก็คือ Honda
รุ่น
อ่าสามประตู
ผมก็ Honda ตอนผมเติบโตมาผม
ครับ
Dream
<laughs> คือคือจริงๆแล้วเนี่ย
ครุสภาสีขาว
มันก็คือรถป้ายแดงตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ยังอยู่
อืม พูดเป็นเล่นไปนะ
ใช่ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
มันหลงไหลเลยใน Honda ครับผมยุคสมัยนี้ผมเจอวัยรุ่นทั่วๆไป
ครับ
เคยขับรถเทอร์โบมาก่อนแต่พอทุกคนมาขับ
ฮะ
Honda จะไม่จะงงหัวไม่ขึ้นเลยนะ
ใช่
จะไม่กลับไปหา
อย่างอื่น
J ไม่กลับไปหา อาร์ บี แล้วนะทุกคนก็จะ V-tec ผมถามว่าทำไมเขาบอกว่าเสียง
อ่าเสียงนี่เป็นองค์ประกอบนะครับ
เร้าใจ อ่า
พี่โก้คือส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้ทุกคนหลงไหลเรื่องของ V-tec
ครับ
หรือว่า Honda เนี่ยก็คือ
อืม
feeling ที่ได้
อืม
ความรู้สึกตอบสนองที่ได้มันเร้าใจมากกว่า
อืม อธิบายหน่อย feeling ที่ได้คือให้ลึกสักนิดหนึ่ง
ในในในลักษณะการขับขี่
อืม
การที่เราอยู่ๆเรามาในรอบต่ำแล้วจะกดคันเร่งในรอบสูงเลย
อืม
มันก็ตอบสนองเราได้ทันทีอยากวิ่งแช่ยาวๆมันก็ตอบสนองเราด้วยความเร็วประมาณหนึ่งได้
อ่ะ
นะฮะจนไม่สูงไม่สูงจนมากเกินไป
ไม่เร็วจนเกินไป
แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป
ต้องถามพี่แอมอย่างนี้ครับ
ครับ
ให้ลึกๆสักนิดหนึ่ง feeling ของ Honda เป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ feeling ของรถ Honda หรือว่าเครื่องยนต์ Honda เองนะฮะก็คือตอบสนองดีในรอบต้นและรอบปลาย
อืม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  คิดว่าแบบเหยียบให้มันไปมันก็ไป
ไป
ไม่ต้องเหมือนพวกเทอร์โบรอรอบรออะไรต้องมีแถต้องมีไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
มันไปมันไปของมันเลย
ใช่ครับ
เสียงเร้าใจ
เสียงนี่เป็นแล้วแต่การแต่งเสียงละ
องค์ประกอบ
องค์ประกอบแล้วครับแต่จริงๆแล้วก็คือ
ไม่ส่วนใหญ่คนก็จะหลงเสน่ห์เสียง V-tec ไหมเหรอเวลา สี่พัน
handling
ปั๊บมันจะแป๊ดขึ้นมาเลย
อันนี้มันเป็นในยุคที่เราเป็นเด็กๆและเราอินเรื่องว่าเฮ้ยทำไมมันเครื่องยนต์มันเปลี่ยนนิสัยได้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่ามันเป็นคลื่นสองนิสัยในตัวเดียวถ้าเป็นสมัยก่อนในในยุคที่ที่ตระกูล
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
B Series มาใหม่ๆ
ใช่ครับ
ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยตอนเกิน สี่พันสองร้อย รอบนะฟังเสียงมันนะมันจะแหลมขึ้นมาเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับมันเป็นเรื่องของการขับขี่ handling การตอบสนองแล้ว
อ่า
นะครับว่ามันตอบโจทย์เราหรือเปล่า
งั้นถ้าผมพูดอย่างนี้ว่า Honda เป็นรถที่เกิดมาเพื่อแข่งได้ไหม
จริงๆแล้วก้ำกึ่ง
อืม
นะครับมันเป็นคลาสแรกของการวิ่งของรถแข่ง
เหมือน beginner ทั่วไปก่อนจะขับรถแข่งก็ต้องขับโกคาร์ท
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่พอไต่จากโกคาร์ทมามันก็ต้องไปเองนี่แหละ
ถูกต้องครับ
ซีวิกสามประตู original แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งต้นทุนต่ำ
อืม
อย่างที่สองคือ handling ดี
อืม
นะฮะ
อารมณ์แบบนั้นเลย
ใช่ครับจริงๆในในส่วนของเครื่องยนต์ Honda นะฮะที่จากประสบการณ์ที่ทำมา
อืม ที่สัมผัสมาเลยอาที่ตั้งแต่พี่เล่น Honda มา B Series เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง
จริงๆจริงๆในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
สิ่งที่มันเป็นปัญหาจนถึงยุคทุกวันนี้
อืม
คือเรื่องของการ การทำมากกว่า
อย่างเช่นการทำคือพลิกแพลงยังไง
พลิกแพลง เช่น หลบหัวลูกสูบไม่พ้นวาล์วชน
ไปโมเพิ่ม
ไปโมเพิ่ม
อารมณ์นั้นแล้วใช่ไหม
อารมณ์นั้น
คืออารมณ์เครื่องเดิมที่ไปซื้อจากเชียงกงมาวางสามประตูเนี่ย
ใช่ครับ
ให้มันครบไม่ใช่ปัญหาละ
ไม่เป็นปัญหา
ตอนนี้คือปัญหาของการทำให้มันแรงคือ over step ของมันขึ้นไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันก็ปัญหาละ
นั่นเป็นปัญหาแล้ว
ลูกสูบขนาดเท่าไหร่หัวต้องว้าวไหมชนฝาไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งละ
ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าความรู้มันมาจากต่างประเทศเยอะ
อืม อืม
นะฮะมาจากหนังสือเยอะทุกคนไขว่คว้าหาประสบการณ์จากหนังสือแล้ว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
งั้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้เครื่อง Honda เหนียวขึ้นเมื่อก่อนเขาบอกว่า บี ยี่สิบ นี่พังง่ายมาก
อืม จริงจริงจริง
ทุกวันนี้ ผมใช้มาสามปีผมยังไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเลย
พูดถึงเรื่องพังพี่แอม
ครับผม
ผมมีคำถามเป็นคำถามที่ผมอยากรู้และผมว่าน้องๆที่ดู เอ็กโอ ที วี อยู่ ก็อยากรู้เช่นเดียวกัน
ครับ
เวลาการแข่งขันของเอ่อ Honda เกิดขึ้นมา
ครับ
ทำไมรถเครื่องยนต์ V-tec มันต้องมีควันขาว ควันขาวๆอ่ะ
อ่า
เอออันนี้ผมอยากรู้มากแล้วมีน้องๆหาผมหลายครั้งแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยในการไปเพิ่มมันเป็นการ overlap
อ่า
ของแคม
อ่าฮะอ่าฮะ
ในขณะที่ ไอ ดี และไอเสียเนี่ย
อ่า
หย่อนลงมาในระดับที่เท่ากัน
อ่า อ่า
นะฮะมันแล้วแต่ว่าใครจะมองว่าเขาจะเลี้ยงตัวไหนมากกว่าตัวไหนเช่น
อ่า
ไอ ดี มากกว่าหรือไอเสียมากกว่า
อ่า
งั้นแล้วมันจะเป็นจุด loss ของ ของของก๊าซภายใน
อ่า
นะครับ
ไม่ได้พังใช่ไหม
ไม่ได้พังครับ
แต่เห็นเขาบอกผมเคยถามคนที่ขับ V-tec เขาบอกว่าถ้าซัดเนี่ย ขาวจะออก แต่ถ้าขับปกติปกติก็ไม่มี
คือในรอบสูงๆเนี่ยนะฮะ
อ่ารอบสูงมี
ใช่ครับเพราะว่าในในความเร็วรอบขนาด เก้าพัน รอบเนี่ย
อืม
พี่โก้ลองนึกสิว่า
โหหมุนถึงเก้าพันเลยครับ V-TEC
เก้าพัน อย่างที่ผมวิ่งแข่งเองนี้ของผม เก้าพันเจ็ดร้อย
โห
เครื่อง บี ยี่สิบ
หมุนจะหมื่นแล้วนะ
ใช่ครับ
บี ยี่สิบ
ใช่ครับแต่เราต้องสร้างนิสัยใหม่
โห อ่าอ่า
ให้กับเครื่องยนต์เรา
อ่าฮะ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องยนต์เรามัน
มันสร้างนิสัยได้ด้วยเหรอเครื่อง
ใช่ครับ
คือผมไม่เคยสัมผัส V-TEC ต้องบอกพี่แอมตรงๆผมก็เป็นคน รักเทอร์โบนะ
ครับผม
ผมก็ว่ารถเทอร์โบแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อมันก็มีนิสัยของตัวมันเองแต่พี่แอมพูดมาเมื่อกี้ประโยคนึงที่ว่าต้องสร้างนิสัยให้เครื่องมันสร้างได้เหรอ
ครับ
V-TEC Honda เนี่ย
คือจริงๆเราต้องพูดกันก่อนว่าถึงจะเป็นเครื่องในระดับ performance นะฮะ
อ่าฮะ
แต่ก็ยังเป็น clearance ของรถ step รถบ้านหรือรถบนถนนอยู่ดี
อ่ะ
งั้นแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญในเครื่องยนต์
อืม
ที่จะบ่งบอกนิสัยของเครื่องยนต์แต่ละชนิดได้ก็คือ
อืม อืม
ชาร์ป
อ่า
นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยการการหาตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขที่สำหรับ racing เนี่ย
ครับ
อย่างต่างประเทศเนี่ยเขาก็กำหนดเลยว่า จะวิ่ง street เป็นแบบไหนปล่อย
อืม
clearance เท่าไหร่จะวิ่ง
อืม
drag ปล่อย clearance เท่าไหร่นะฮะพวกเหล่านี้มันเป็นมันเป็นการเปลี่ยนนิสัยรถ
อ่า วิธีการประกอบของเครื่องก็จะแตกต่างกันไป
แตกต่างกันไปครับ
ก็คือนิสัยของเครื่องก็จะออกมา
ใช่ครับ
ประกอบไม่เหมือนสเปคโรงงานนิดนึงก็อาจจะเป็น step แบบนี้
มันมีบางจุดที่ที่เรา request ของแต่งเช่นน็อตฝาเนี่ยจะไปขันเท่าเดิมก็ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า ไม่ได้เพราะมันเป็นของซิ่งละมันก็ต้องมันก็ต้องตามสเปคของของน็อตซิ่งตรงนั้นละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นก็หมายความว่ามันก็เปลี่ยนนิสัยของเครื่องได้
ถูกต้องครับ
คราวนี้เนี่ยผมมาพูดถึงบ้าง V-TEC by Amm
ครับ
เป็นรถ drag รถ drag ต้องใช้ clearance เท่าไหร่แบบที่ที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่นี้แล้วมันจะต้องทำยังไงบ้างต้อง lightweight ไหมสำหรับรถ drag
คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายของการพิชิตความเร็วสำหรับ สี่ร้อยสอง เมตร
ครับ
อยู่ที่ หกสิบ ฟุตแรก
อ่าประตูสู่ชัยชนะ
อยู่ที่ หกสิบฟุตแรก
หกสิบฟุตแรก
ใช่ครับอะไรที่จะส่งให้ให้ หกสิบ ฟุตแรกประสบความสำเร็จได้คือ
อืม
torque ของรถ
แรงบิด
แรงบิด
อืม
ซึ่งเอาแรงม้ามาช่วยตอนนี้ไม่ได้
มันต้องแรงบิดเท่านั้นหกสิบฟุต
ใช่ครับเพราะแรงม้าไปโผล่ในรอบ เจ็ดแปดพัน รอบ
อ่า
แรงม้าสูงสุด
ใช่
นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการจูนหรือว่าเวลาเรา create ว่า เราจะให้คนจูนของเราเนี่ย
อือฮึ
ดึงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ออกมาจากจุดไหนเราจะมาดูกราฟก่อน
อืม อืม อือฮึ
ว่ากราฟพื้นฐานที่เขาเขี่ยมาแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่
อืม อืม
เราพอใจมันไหม
อืม
ให้เขาปรับแต่งอะไรได้บ้าง
อือฮึ
จนกระทั่งถ้าถึงสุดท้ายแล้วมันไม่ได้แปลว่าในกระบวนการคิดของเรื่องเรื่องการตั้ง step cam เนี่ย
อืม
ของเราผิดพลาดแล้ว
อืม
เราต้องเอากลับมาเพื่อที่จะตั้ง cam ใหม่ให้มันแสดงผืลในรอบต้นให้ได้
อ ม ก็คือให้มันอยู่ในห้องหกสิบฟุตแรก
ถูกต้องครับ
ทำยังไงก็ได้ให้รถยนต์พลังทั้งหมดทำแรงบิดออกมาเพื่อหกสิบฟุต
ถูกต้องครับ
แรงม้าค่อยไปว่ากันหลังจากนั้น
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากที่วิ่งผ่านระดับหนึ่งส่วนแปดไมล์ไปแล้วเนี่ย รถมันจะเริ่มลอยตัว
อืม
torque มันจะสัมผัสได้น้อยลง
ก็จะเป็นแรงม้า
จะเป็นแรงม้าที่เข้าไปเป็น
ที่จะมาเสริมละที่จะมาเสริมการ
ถูกต้องครับ
modify รถยนต์
ครับ
ในในลักษณะของเครื่องยนต์ V-tec ที่เป็นการแข่งขันแบบ quarter mile
ครับ
กับ circuit
ครับ
มันต่างกันเยอะไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
หรือมันทำเหมือนกัน
จริงๆแล้ววิธีการทำเหมือนกัน
อืม
นะครับ เราต้องแยกประเด็นก่อนว่า quarter mile ต้องการอะไร
อืม
เร็วที่สุด
ไปให้ถึงความเร็วสูงที่สุดให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับในระยะทาง
อ่า
สี่ร้อยสอง เมตร
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
สี่ร้อยสอง เมตรจากศูนย์เนี่ยถึงสุดท้าย
ใช่ครับ
maximum ของรถต้องไปให้ได้
ได้เท่าไหร่ ใช่ครับ
อ่า
นั่นคือเงื่อนไข
อืม
ส่วน circuit ทำยังไงให้คุณ สิบห้า รอบคุณวิ่งเป็นที่หนึ่ง แล้วคุณไม่พัง
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นที่หนึ่งแล้วก็อยู่ให้ได้ครบสิบห้ารอบ
ถูกต้องครับ
โดยที่มันไม่ลาจากเราไปซะก่อนเครื่องยนต์
ถูกต้อง เพราะคุณลาก็คือ
จุดประสงค์มันก็เหมือนกันนะ
อ่า
ผมว่าแต่มันต่างที่ระยะเวลาป่ะเพราะมันสี่ร้อยเมตรไอ้นี่มันสิบห้ารอบ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ เราได้คำตอบของ concept ของแต่ละเรื่อง
อืมอืม
ในส่วนของ drag เนี่ย เรา peak เครื่องเลย
อืม
เราปล่อย range สุดเลย เพื่อให้รถที่หมุนได้เร็วมาก
อืม จำเป็นต้อง over ไหมครับสำหรับ quarter mile บางทีผมไปสัมภาษณ์บางอู่มาเขาบอกว่าการแข่ง
ครับ
quarter mile บางที รถยนต์สมมติว่า maximum มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาอาจจะต้องปล่อยไปที่หนึ่งร้อยสิบ
ไม่ใช่ครับ เราไม่สามารถเรียกอะไรที่มันเกินกว่า limit ได้
เออ
แต่ให้ใกล้เคียง limit น่ะได้
ก็ไปแตะร้อยเลยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
เก้าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยต้องให้ peak ของมันสุดๆถ้าผมขับไม่เล่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
บี สิบหก เดิมๆ
ครับ
ผมอุตริเลย
ครับ
หรือบอกหมดเครื่องเดิมไปวิ่งสนามพีระเซอร์กิต
ครับ ครับ
สิบรอบพังไหมครับ
ครับ ไม่พังฮะ
จริงเหรอ
จริงฮะ
ความร้อนไม่มาเลยเหรอหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิม
ไม่มา ไม่มา
หวดตลอดทาง
ไม่มา เพราะประเด็นไม่ได้อยู่ที่ที่ความร้อนที่พี่โก้พูดถึงประเด็นอยู่ที่ว่าพี่โก้ขับเก่งแค่ไหน
เออเออเออ
พี่เครื่องได้ตลอด สิบห้ารอบไหม
ถ้าสมมติว่าพลิกได้อะ
ถ้าพี่โก้พลิกได้นะ เครื่องอาจจะละลาย แต่มันเป็นความสามารถเหนือคน
อ๋องั้นก็หมายความว่าย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดว่ารถคันนั้น เดิมแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยมีประสบการณ์ไปขับเล่น
ครับ ครับ
อยู่รอดแน่แต่ถ้าเป็นมืออาชีพ
อยู่รอดแน่ อันนี้อาจจะละลาย เพราะมันเรียกเค้นทุกรอบ
อ่าอ่าเขาจะมี heel and toe
มีทุกอย่างใช่ครับ
ตลบรอบขึ้นมาอะไร
มีทุกอย่าง
มีมีพังแน่นอน
มีพังแน่นอน
เพราะฉะนั้นหมายความว่าน้องๆที่จะ แข่งรถ
ครับ
จาก quarter mile มาเป็น
circuit
circuit ก็ต้องทำรถให้ถูกประเภทด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
หมายความว่าน้องๆที่ทำรถก็ต้องใช้รถให้ถูกวิธีใช่ไหมรถ circuit ก็ควรจะไป circuit รถ drag ก็ควรจะไป
ถูกต้องครับ
drag ไม่ควรจะเอามาสลับกันผิดประเภท
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าทั้งนั้นทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับการ set up ไงครับพี่โก้
อ่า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 
ในองค์ประกอบของ circuit เองเนี่ย คนขับรถช่วงล่าง
อ่า
นะฮะทำให้รถเร็วได้เหมือนกัน
ต้องสัมพันธ์กันหมด
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งในในในแต่ละหัวข้อเนี่ย อย่าง drag มันประกอบไปด้วย set up ช่วงล่าง
อืม
คนขับและเครื่องยนต์
อืม
จริงๆในในสามสามส่วนเนี้ย มันก็จะแตกเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าหรือน้อยกว่า
อืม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 อ่าใช่อะไรมีส่วนร่วมเยอะที่สุดลองลงมาลองลงมา
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงถามย้อนไปอีกนิดนึงครับถามอีกนิดนึงว่า การทำรถ circuit เนี่ยสำหรับเครื่องยนต์
ครับ
V-tec
ครับ
สิ่งที่ควรจะทำและปรับปรุงก่อนคืออะไร
คน
ไม่เกี่ยวกับเครื่องเหรอ
ไม่เกี่ยวครับ
คน
คนอันดับแรก
คนต้องทำขับให้เป็น
ทักษะ ทักษะต้องมาก่อน
อ่าใช่
นะฮะ
อ่าพี่
อันดับที่สอง
พี่พูดแล้วผมนึกออกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องเริ่มจากคนก่อน
ดิ คนถูกต้องครับ
มันไม่ใช่ไปเริ่มที่รถ
ใช่ครับ
รถแรงไปก็จริง ถ้าคนขับไม่ได้
เก็บไม่ออก
มันก็เท่านั้น มันก็เหมือนเศษเหล็กหนึ่งชิ้นแต่ถ้าคนทำเป็นขับเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้รถรู้อาการ
ครับ
มันก็คือรถเดิมๆก็จะเป็นรถแข่งโดยปริยาย
ถูกต้องครับ
เออเออเออความคิดพี่
แล้วเราค่อยมาหาเขาว่า แล้วเราค่อยมาหาเขาว่าเขาขาดอะไร
อ่ะคือพอขับแล้ว รู้ละเราเป็นช่างเราดูเขาขาดอะไร แล้วก็เติมสิ่งที่ขาดไปในรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้เขาขับแล้วเข้าทางเขาเหมาะสมกับเขา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
กรณีนี้ใช้ได้ทั้งรถ drag ทั้ง circuit เลย
ในในรถ drag เนี่ยอาจจะอาจจะมากกว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเป็นพื้นฐาน
อืม อ่า
แต่ในส่วนของ circuit เนี่ยเราเอาคนเป็นพื้นฐาน
circuit เอาคนเป็นพื้นฐานแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
drag ต้องเอารถมาก่อน
ใช่ครับ
นิดนึง
นิดนึง
รถจะต้องนำมาคนนิดนึง
เพราะว่าอย่างเรามาสร้างเครื่องยนต์เพื่อไปลดความผิดพลาดของคน
อืม อืม ใช่
นะครับ
ใช่ใช่ต้องเผื่อรถไว้สำหรับการผิดพลาดของคนแต่
ถูกต้องครับ
circuit มันต้องไป
คู่กัน
คู่กันบางทีคนต้องเหนือกว่าด้วย
ถูกต้องครับ
เพราะคนจะต้องควบคุมรถให้ได้ สิบห้ารอบการแข่งขันจะต้องเอาให้มันอยู่
ใช่ครับ มันมีหลายเรื่องในส่วนตัว
อ่า
ร้อนก็ร้อน
อ่า
สมาธิกระเจิงคนนั้นคนนี้แข่งกับเรา
ถูกต้อง อืม
มันเป็นองค์ประกอบรวมทั้งหมดเลยพี่โก้
อืมอืม
นะฮะ
โอเค ผมว่าน้องๆคงคงได้ความชัดเจนมากขึ้น ผมชอบมาก ๆ เลยครับ การที่คนต้องพร้อมก่อน
ใช่ครับ
แล้วรถค่อยพร้อมทีหลังสำหรับตอนนี้ครับ อู่แอม V-tec มีรถแข่ง circuit กี่คัน
ทั้งหมดอ่ามีทั้งหมดห้าคัน
มีใครบ้าง
ก็มีคุณปอม
ปอมแกมพิโน
ใช่ครับ
อ่า
อ่าคุณอ๋องที่ได้อ่ารองแชมป์ของ Honda Racing Fest นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็พวกน้องๆนะฮะที่ที่ขับใน Honda เหมือนกันแต่เป็นขับเลส
อ่า อ่าขับ race
นะฮะ อีกสามคัน
ก็ circuit
ล้วน
quarter mile ล่ะ
คอร์ไมก็ส่วนตัวผมเองก็วิ่ง Open เอ็น เอ อยู่แล้วแล้วก็จะมีน้องๆที่วิ่งในรถรุ่นบ้าน
ครับ
สองพัน หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันหกร้อย
อืม
ก็มีทุกรุ่น
มีหมด
มีหมด
เพราะฉะนั้นน้องๆที่ดูกันอยู่ อยากจะเจอฝีมือของ V-tec By Amm ก็ไปดูได้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น circuit
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น quarter mile
ครับ
เจอได้หมดถามพี่ตรงนี้อย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ณตอนนี้แล้วแนวทางของการแต่ง V-tec บนโลกใบนี้
ครับ
มันไปทางไหนครับ
คือจริงๆทิศทางตอนนี้ผมบอกนิดนึงว่าอ่าขอขอเป็นคอนเซ็ปต์ส่วนตัวเพราะผมอาจจะสรุปมวลรวมของของณเวลานี้นะฮะ
อืม คนอื่นไม่ได้ อ่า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 
ผมมองว่าทุกคนทำแรงได้หมด
อืม
แต่ควบคุมความแรงได้ไหม
อืม
คุณคิดที่จะเพิ่มแต่การเพิ่มคุณ protect กำลังตรงนั้นได้ไหม
อืม
นั่นเป็นเป็นคำตอบแหละ
อืม
เพราะว่าหลายๆหลายๆวิธีการ
อืม
เราคิดแต่วิธีการเพิ่ม
อืม
แต่เราไม่เคยคิดว่าจะ protect มันยังไงเช่นกำลังอัดขนาดนี้จะ
อ่า
protect กำลังอัดด้วยวิธีการไหน
อ่า
มันเป็นเทคโนโลยี ของต่างประเทศ
อ่า
ที่เราไปเสาะหามานะว่าคนอื่นเขาวิ่งด้วยด้วยบูทขนาดเนี้ยเขาทำยังไง
อ่าฮะ อ่า อ่า เราไปเลียนแบบเขาไหมผมใช้คำพูดได้ไหม
อ่าจริงๆ
เรามองด้วยตาเรามองในสื่อต่างๆในโซเชียลต่างๆแล้วเราก็เอาจำภาพกลับมาทำ
อ่าพี่โก้แอมบอกพี่โก้อย่างหนึ่งว่าการเลียนแบบเนี่ยมี
อืม
แต่หลังจากนั้นคือการเก็บความรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราก๊อปปี้เขามันได้อะไร
อืม
เราต้องมาต่อยอดจากจุดที่เขาเป็นอยู่
ต้องต่อยอดเพิ่มไม่ใช่ว่าก๊อปเข้ามาแล้วหยุดแค่นั้น
มันมันไม่มีผล
เออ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 
นะฮะมันกลายเป็นการใช้เทคโนโลยีเก่า
อืม
เพราะเขาก้าวไปกว่าเราอีกแล้ว
อืม
นะฮะ
พรุ่งนี้ตื่นมาเขาก็ไปอีก step หนึ่งละไปอีก
เขาไปอีก step หนึ่งแล้ว
step หนึ่งละ
ใช่ครับพันม้ามันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆมีมีถึงพันม้าฮะ
แล้ว วีเทคถึงพันมา เมืองนอก
เมืองนอกนี่มีถึงพันม้าหลายหลายลำ
อย่างอู่เนี้ยสูงสุดเลย
ของผมจริงๆตอนนี้ในอย่าง Honda Turbo ผมกำหนดที่ห้าร้อย
ทำไมไม่ไปเจ็ดร้อยแปดร้อยเหมือนคนอื่นเขาอะ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของของลูกค้า
อ่าฮะ
ที่คุยกับเราตั้งแต่ต้นว่าคอนเซ็ปต์ถ้าเจ็ดร้อยมันวิ่งบนถนนนี่ลำบากมากนะฮะ
เออ อ๋อเขาต้องมีถนนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเป็น
ไม่ได้
quarter mile use อย่างเดียวเลยไม่ใช่เป็นเป็นเป็น
อย่างเดียวใช่ครับ
street use ด้วยตรงนี้ก็เลยมี
ใช่ครับ
request ว่าเอาขับด้วยสนุกด้วย
จะจบอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่ ไม่ได้เน้นเร็วที่สุดในประเทศแต่เน้นสนุกสนาน
ไม่จำเป็นครับ ใช่ครับ
ร่วมกิจกรรมได้
ถูกต้องครับ
อารมณ์แบบนั้น
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้ครับพี่แอมครับฝากอะไรถึงน้องๆที่ใช้เครื่องยนต์ V-tec กันหน่อยว่าควรจะต้องดูแลรักษามันไงผมว่าเดี๋ยวนี้น้องๆเนี่ยถ้าเป็นคนยุคผม
ครับ
หรือยุคเก่าๆเนี่ยเขาจะมีการคือทุกคนจะรักรถแต่เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่รักละฉันมีสตางค์ฉันให้ช่างอย่างเดียวเลย
ครับ คือจริงๆผมอยากฝากเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือพยายามหาข้อเท็จจริง
ครับ อือฮึ
ว่าทำไมทำไมการทำเครื่องยนต์ของต่างประเทศเนี่ย
อืม
เราถึงยกย่องได้
อือฮึ
มันมีเงื่อนไขอะไรเหรอ
อือฮึ
แล้วกลับกันประเทศไทยเนี่ยเทียบเท่าแล้วหรือยัง
อืม อือฮึ
อยากให้ไปมองถึงข้อมูลจริงๆกันบ้างอย่าไปมองแค่รูปลักษณ์อันนี้ต้องแรง
อือฮึ อืม
คือวิเคราะห์กันจากเสียงวิเคราะห์กันจาก
พอเขาแรงเราก็ไปหูสุดยอด
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสุดยอดก็ไม่ได้บอกว่าจะวิ่งได้เร็วที่สุด
อ่า บางทีเขาอาจจะวิ่งเขาอาจจะวิ่งวันนี้พรุ่งนี้เขาอาจจะพังแต่เขาไม่บอกเราก็ได้
อันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละส่วน
อ่าอ่าอ่าแต่อยากให้น้องๆดูให้มันลึกกว่านั้น
ของใครของมัน ให้มันลึกกว่านั้นเพื่อเพื่อพัฒนาตัวเราเอง
ใช่ไหม อ่าแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะ
ถูกต้องครับ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยอย่ามองแค่ว่าใครเร็วกว่ากัน
ใช่ ใช่
อย่ามองที่ว่าเอ้ยทำไมอู่นั้นเร็วกว่าอู่นี้จริงๆต้องมองด้วยว่าเอ้ยนี่ห้าร้อยแรงม้าเองนะเขาทำมาแค่นี้ของเขามีเท่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันนู้นของมโหฬารมันสู้ไม่ได้แต่เวลามันต่างกันแค่นี้เฮ้ยคันนี้ก็เร็วอ่า
ใช่ครับ ล้านล้านกับสามแสน
อ่าอ่าอ่าเข้าใจพี่แอม
นะฮะ
เหมือนผมเคยบอกท่านผู้ชมที่เวลาไปดูเขาจะมาว่าอย่าดูแค่ว่าเวลาใครเร็ว
ใช่ครับ
แล้วไปบอกเขาเขาเป็นพระเจ้าไม่ใช่
ผมมันไม่ใช่
อยากให้มองคน รถแข่งให้มันกว้างๆว่าทำไมเขาถึงแพ้เขาแพ้เพราะอะไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันต้องมีข้อเสียเปรียบและได้เปรียบ
เพื่อการพัฒนา
ถูกต้องมันต้องมองตรงนั้นของพี่แอมครับวันนี้เป็นเทปที่คุยแล้วรู้สึกว่าได้ความรู้มากๆเลยสุดท้ายนะครับพี่แอมฝากหน่อยว่าอู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ครับ คือจริงๆก็คืออ่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางตัดระหว่าง เกษตรนวมินทร์กับเลียบทางด่วนนะฮะคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักสภาดินก็คืออยู่อยู่ในซอยนี้นะฮะ
ครับ ครับ อืม อ่าเข้ามาเลย
ก็คือจริงๆ โทรเข้ามาก่อนดีกว่า
เบอร์อะไรครับพี่บอกเลยครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
เจ็ด ห้า สาม สาม ห้า สอง ศูนย์นะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้
ตรงนี้เลย ปรึกษาโทรเข้ามาเรื่อง V-TEC ได้หมดทุกอย่าง
ได้เลยครับ ยินดีครับ
ไม่มีปัญหาขับรถมาให้ดูกันก็ได้
ได้เลยครับ
ยินดีตลอดเวลาขอบคุณพี่แอมมากครับที่ให้ความรู้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยได้ความรู้มากจริงๆสำหรับเครื่องยนต์
ใช่ครับ ครับ
V-TEC ไอว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามีอะไรอยากจะถามเดี๋ยวจะมารบกวนพี่แอมอีก
ยินดีครับ
ขอบคุณครับพี่แอมครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. It's Young Khalifa, man, man, man. It's Young Khalifa, man, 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 man. Taylor Gang or die. I see you staring, staring. I'm at the bar. You tired of them lanes, you wanna be with us. I got a place if you wanna go. Only job for the mother guys with me, you lose control, control, control. You lose control, control, control. You lose control, control, lose control. You lose control, control, control. You lose control. She don't know me, but I know her. I met plenty of type before. Love a nigga with a face.